นี้รักฉันจะเป็นอย่าง
ยามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำยามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ
เก่งมากเลยลูกรัก เรียนวันเดียวยังรำได้สวยขนาดนี้ แล้ววันต่อต่อไปเนี่ยคุณพิมพ์จะรำได้สวยขนาดไหนนะ ดีมากเลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้ จะเรียนวิชาอะไรก่อนดีเนาะ
พูดผิดพูดบ่อยด้วยนะคะคุณหมอนึกว่าคุณพิมพ์ลืมเหรอพรุ่งนี้วันเสาร์ คุณครูจะพาคุณพิมพ์ไปแอวค่ะ
หากว่าฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง ก็รู้ได้จะมีฝนมา ก็คงเหมือนใจคนเก็บความรักไว้ซ่อนในแววตา รอให้ใครมาค้นใจ เก็บคำที่ลึกซึ้งที่สุด รอไปไม่สิ้นสุด ไม่เคยได้พูดออกไป คำว่ารักถึงแม้ไม่เคยจะพูด
ดาวุฒ
อ้าว สวัสดีตอนเช้าครับคุณหมูแดง ผมช่วยครับผม มีอะไรหรือเปล่าครับคุณหมูแดง เอ๊ เช้านี้อากาศก็จ้าบ แต่ทำไมคุณหมูแดงอารมณ์บ่จอยอะครับ
ก็หมูแดงเคยบอกแล้วไงว่าเวลาอยู่กันสองคนน่ะไม่ต้องมีคุณมีครับผม
โอ้
กับเธอกับฟาริกอะ ฉันเป็นยายหมูแดงไปจนวันตายจำไว้
และผมไอ้ดาวุฒ คนขโมยไก่บนรถไฟเหมือนกัน
<laughs> ถูกต้องเอาไปเลย
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมที่ฉันพูดนะดาวุฒ
ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันยากนะ แล้วถ้าเกิดเราลืมอีกล่ะ
ถามได้ถ้าลืมนะดาวุฒก็จะโดนหมูแดงจั่วอีกนะสิ
โอ้โห คราวนี้ให้จวกเต็มที่เลยถ้าผมทำอีก เดี๋ยวเอาของไว้เก็บก่อนนะ
เอาเลยแต่ไม่ใช่แค่จั่วนะคราวหน้าจะเก็บตังค์ด้วย
งามแสงเดือนมาเยือนสองล่างามใบหน้ามาสู่วงลำงามแสงเดือนมาเยือนช่องล่า นาเทวีอยู่คนเดียวเหรอคะ
อ้าว คุณพริมจะไปไหนแต่เช้าคะ
คุณพิมพ์จะไปปิกนิกกับคุณมาริสานาเทวีไปด้วยกันนะ
จ้าง10 ล้านเนี่ยนะคงไม่ไปหรอกค่ะ ปิกนิกเมืองไทยเนี่ยร้อนจะตาย เชิญคุณพริมกับแม่ครูเนี่ยตามสบายเลยนะคะ นะขอบายละค่ะ
คุณครูคะคุณครูคุณพิมพ์มาแล้วค่ะ
คุณพิมพ์
ครูนี่
เราไปเที่ยวกันนะ
ค่ะ
ข้าวต้มหอมจังเลยม่อม
ข้าวต้มกระดูกหมูค่ะ เมื่อคืนน่ะคุณวีทานข้าวนิดเดียวเช้าก็เลยหิวนะสิคะทานเลยไหม
ไม่ได้หรอกม่อมเดี๋ยวคุณพี่เขาจะหาว่าฉันเนี่ยไม่มีน้ำใจ
มาแล้วค่ะ
คนอายุยืนพูดถึงเนี่ยก็มาเลยนะคะ นี่คุณพี่กำลังจะไปไหนคะ
คุณพิมพ์ชวนไปปิกนิก เลยตามใจเขาหน่อย คุณวีไม่ไปด้วยกันเหรอ
โอ๊ย ไปสิคะวีอยากไปปิกนิกเหมือนกันค่ะไม่ได้ปิกนิกเมืองไทยมานานมากแล้วล่ะค่ะงั้นคุณพี่รอวีแป๊บหนึ่งนะคะ
กาแฟไหมคะ
ไม่ดีกว่าบอกคุณวีด้วยว่าฉันรอในรถ
ค่ะคุณท่าน
บอกกับคุณลูกว่าไม่ไป แต่จะไปกับคุณพ่อ มันก็ไอ้รถคันเดียวกันละวะ ฮะ กูละเวียนเฮดเจ็ดตลบจริงๆ
ทำไมคุณพิมพ์ชวนน้าเทวีก่อนพ่ออีกน้าเทวีตอบไม่ไปยาวเป็นวาเลยทำไมคุณพ่อชวนน้าเทวีถึงไปล่ะ ถ้าพ่อตอบไม่ได้ ครูช่วยตอบให้คุณพิมพ์เข้าใจหน่อยสิคะ
ดูสิคะคุณพี่สวยนะคะ ตรงนั้นก็สวยอะค่ะไปตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ อุ้ยดูสิคะตรงนี้สวยมากเลยค่ะคุณพี่ นี่ค่ะคุณพี่ชาค่ะ นี่เอาแซนด์วิชมาสิ
ได้ครับได้ครับ
แซนด์วิชนะคะ
นี่ครับ
แซนด์วิชนี่แซนด์วิชหรือเปล่าตบให้ งั้นเอาเค้กช็อกโกแลตมาสิ
รู้ ในใจเราต่างรู้ ในใจ ซ่อนเก็บความรักไว้ ให้ กัน ฉัน คอยรอเฝ้ารอทุก คืนวัน วันสองเราผูกพันมันหัวใจ ขอเพียงเธอ ข้ามมาฉันจะก้าวข้ามไป อบอุ่นไอ แห่งรักรอเธอเสมอ ขอเพียงเธอ ยื่นมือฉันจะกุม มือเธอ ไปตามทางหัวใจปรารถนา ไม่รู้วันพรุ่งนี้ รักฉันจะเป็นอย่างไร